อากาศแย่มากเลยค่ะทุกคน ที่ไหนตกบ้างคะ เนี่ยจ้ะ ลงทั้งวันค่ะ ดูฟ้องดูท้องฟ้า ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ไปไหนไม่ได้ค่ะ อยู่แต่ในบ้าน นั่งมองหน้าต่างไปนะคะ บรรยากาศวันนี้ทุกคน พอกับเมืองไทยเลยค่ะ เมืองไทยก็น้ำท่วม แต่ที่นี่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะท่วมไหม ดูค่ะ ฟ้าเป็นน้ำ ทั้งวันค่ะ ทั้งวันวันนี้ ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกหนักอยู่นะคะวันนี้ ลมก็แรงด้วย ลมแรง ลมแรง
คือท่านบอกปัจจุบันแรงงานต่างด้าวที่มาขึ้นทะเบียนในพื้นที่นนทบุรีมีสี่สัญชาติก็คือเมียนมากัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนาม
น้ำไหล
ห้าพันคนค่ะ แต่จะมีบางส่วนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนหลบหนีเข้าเมืองมาแล้วก็มาทำงานกันอยู่
แต่ท่านยืนยันนะว่ากำลังตมนนทบุรีไม่พอหรอก
ใช่
สองชุดชุดละห้าสิบคน
กำลังตมมีน้อยค่ะ
เนี่ยจ้ะ
การจับกุมมาตลอดในช่วงนี้รวมไปถึงนอกเหนือจากที่ไล่จับก็คือต้องอาศัยกำลังของ
บรรยากาศดีดี ออกไปนี่ก็จะหนาวค่ะ อยู่ในบ้านก็สิบ สิบห้าองศา ออกไปข้างนอกก็น่าจะประมาณสิบองศาค่ะ เพราะว่าฝนด้วยอะไรด้วย อันนี้หิมะยังไม่ลงนะคะ
ก็คือไปตรวจสอบ
เดือนหน้านี้หิมะมาแน่ค่ะ
ที่ไม่ใช่การใช้แรงงานนะคะ
อันนี้ยังไม่มา
ผิดกฎหมายคนอื่นไปพร้อมกันเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เริ่มฝนใบไม้ก็
ร่วมกับฝ่าย
เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ใบไม้ร่วง อีกหน่อยหิมะก็จะมา เนี่ยจ้ะ เริ่ม เริ่มแรงเรื่อยๆนะคะ แรงเรื่อยๆ ฉันนั่งมอง เม็ดฝนอยู่ริมหน้าต่างนะคะ ชีวิตเมืองนอกและนอกเมือง ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะมีคนมาเติมน้ำมันอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้มันเป็นวันหยุด วันนี้วันเสาร์ก็จะ รถก็จะน้อยหน่อย ยิ่งฝนตกยิ่งหนัก ไม่มีคน จะออกไปไหนก็ลำบาก ดูท้องฟ้าค่ะ มืดทั้งวันแน่ ไม่มีทีท่าว่าจะสว่างเลย เนี่ยจ้ะ ดูข่าวที่ไทยน้ำท่วม ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่ม แรงมาแล้วนะคะ ตกดีจริงๆ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ